ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีครับวันนี้มาดูเรื่องอุกาบาตวิโรจน์นะฮะไปชนกับรองผอ.สำนักพุทธฮะคุณกนิกนันท์ล้อสีทองรองผอ.สำนักพุทธนะฮะไปบรรยายให้ปปชบรรยายให้พระฟังเลยนะครับแล้วก็ตั้งข้อหาก้าวไกลสามข้อหาด้วยกันเขาบอกว่าเนี่ยไปปลุกปั่นให้เด็กเนี่ยพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมลูกสาวของตัวเองเนี่ยพูดเรื่องความเท่าเทียมจนเธอต้องถามลูกว่าไม่รักแม่แล้วเหรอข้อที่หนึ่ง
ก็ถามเรื่องนโยบายนะคะเขาบอกว่านโยบายเขาก็ เอ่อจะเน้นเอ่อเศรษฐกิจเน้นเอ่อสร้างความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามนโยบายที่เขาประกาศเราก็ถามว่า แล้วยังรักแม่อยู่ไหมล่ะ ถ้าถ้าถ้าเอ่อรู้สึกว่านโยบายนี้อ่ะ คือไม่ไม่เห็นความสำคัญของผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาบอกว่า เรา คือทำให้เขาเกิดมาเขาไม่ได้อยากเกิดมาเองอะไรประมาณนี้เขาบอกไม่ใช่เขาอะรักแม่ รักครอบครัวรักปู่ย่าตายายซึ่งอันนี้มันไม่เกี่ยว
ข้อที่สองบอกว่าหลานเนี่ยนะครับ ไม่รักพ่อไม่รักแม่
แต่หลานดิฉันน่าจะหนักมากเลยค่ะเพราะว่า เออเขาจะบอกว่า พ่อแม่ทำให้เขาเกิดมาเองเขาไม่ได้อยากเกิดก็เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นว่า เขาก็เดี๋ยวจบแล้วเขาก็จะไปอยู่เมืองนอกแล้วจะไม่สนใจพ่อแม่ก็อยู่ไปอะไรประมาณนี้นะคะ
ที่สำคัญนะเขาบอกพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดเนี่ยจะตัดเงินอุดหนุนพระพุทธศาสนานะครับและก็บอกว่าพระเนี่ยอย่ามาว่าเขานะฮะ
พรรคที่ ที่ตอนนี้ที่ได้คะแนนเยอะๆเนี่ยเขาก็รู้สึกเขาจะมีนโยบายที่ ไม่อุดหนุนองค์กรทางศาสนา ก็คิดว่าถ้า สำนักสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติโดนตัดงบประมาณพระคุณเจ้าก็อย่าว่านะคะ
เรื่องสามเรื่องนี้นะครับแทนที่จะบรรยายให้ปปชฟังด้วยเรื่องเงินทอนวัดหาวิธีแก้ปัญหาเงินทอนวัดให้พระท่านรู้ถึงวิธีการรับมือพวกที่จะทุจริตเงินทอนวัดหรือพูดให้พระท่านรู้จักแยกบัญชีว่าบัญชีเงินส่วนตัวกับบัญชีวัดเนี่ยแยกกันนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับหรือแม้แต่พูดเรื่องพุทธพาณิชย์กับพุทธแท้เป็นอย่างไรเนี่ยประเด็นพวกนี้น่าพูดมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอุกาบาตวิโรจน์ก็เลยตั้งคำถามถึงรัฐพุทธเลยนะฮะว่าพูดอย่างนี้มีหลักฐานไหม ที่พรรคก้าวไกลพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยมันพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมของสังคมฮะมีหลักฐานไหมที่พูดว่าพ่อกับแม่จะต้องเท่าเทียมกับลูกเหมือนลูกต้องตบหัวพ่อแม่ได้มันคนละความหมายเรื่องความเท่าเทียมนะครับและการที่พูดเรื่องหลานตัวเองไม่รักพ่อรักแม่เนี่ยเขาบอกว่าพูดอย่างนี้เอาเปรียบเด็กมากเพราะว่าเด็กไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยนะครับคือมาพูดเอาได้ฝ่ายเดียวและการบอกว่าพรรคก้าวไกลตัดงบสำนักพุทธเนี่ยเขาบอกว่านี่ผิดกฎหมายนะครับตัวเองเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับมันมีมาตรากฎหมายอยู่นะครับมาตราแปดสิบสองวงเล็บเก้าเนี่ยบอกว่าข้าราชการต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่ฝักใฝ่นะครับอันนี้เข้าขั้นใส่ร้ายป้ายสีนะฮะนี่วิโรจน์ถามสำนักพุทธนะครับวันนี้รักษาการสำนักพุทธออกมาตอบแล้วนะครับว่า คุณกนิกนันเนี่ยพูดเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งกรรมการสอบนะครับหลังจากนั้นไม่นานแพรรี่นะฮะอดีตพระมหาไพวันก็ออกมาซัดกลับเลยนะฮะเขาบอกว่ารองผอเนี่ยก่อนจะว่าร้ายใครเนี่ยทำหน้าที่ตัวเองด้วยนะฮะว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไรฮะหน้าที่ตัวเองก็คือจัดการพวกอลัชชีและทำให้พุทธศาสนารุ่งเรืองนะครับเขาบอกสำนักพุทธเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะครับทั้งหมดนี้นะเป็นความเข้าใจผิดของ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่เด็กมันพูดเรื่องความเท่าเทียม นะฮะคือความเท่าเทียมของสังคมหมายว่าอะไรฮะความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเพศเป็นผิวเป็นชนชั้นวรรณะมีความเท่าเทียมกันที่จะได้รับการศึกษามีความเท่าเทียมกันที่จะเข้าถึงกฎหมายเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่เท่าเทียมกันมีโอกาสที่จะได้ทำมาหากินมีโอกาสนะฮะที่จะลืมตาอ้าปากคือความเท่าเทียมกันทางการเมืองทางกฎหมายทางเศรษฐกิจนะครับไม่ได้หมายว่าความเท่าเทียมกันที่เด็กมันพูดเนี่ยหมายว่าลูกจะยกตนเท่าพ่อเท่าแม่ลูกหรือว่าลูกจะโหวตว่าใครจะกินไข่พะโล้อะไรเหมือนไอ้ไอ้ วี ที อาร์ ที่ทำมานะมันคนละความหมายความเท่าเทียมอะถ้าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเนี่ยนะครับเรื่องง่ายๆแค่นี้นะฮะโอ้มันยากนะที่จะแง้มใจไปฟังเด็กซึ่งเขาไปได้ไกลกว่าผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ